ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องธุดงค์พงไพรด้วยนะครับ โดยครูบาบอน ยานวรุต
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทั้งหลาย พบกันอีกแล้วกับรายการธุดงค์พงไพร วันนี้จะได้นำ ประวัติพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นลูกศิษย์หลวงปู่ชอบฐานสโม คือหลวงปู่บุญจันทร์จันทวโร วัดถ้ำผาผึ้ง ตำบลบงคำ อำเภอผาง จังหวัดเชียงใหม่ มาเล่าสู่กันฟัง ประวัติเบื้องต้นของหลวงปู่บุญจันทร์จันทวโร ท่านถือกำเนิดเกิดมาจากโยมบิดาชื่อเพียร และท่านโยมมารดาชื่อจี๊ดหรือสงบ นามสกุลพงศวัสดิ์ วันเกิดของท่านคือวันอังคารเดือนสามหรือเดือนกุมภาพันธ์ ปีขาน พศสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า บิดามารดาของท่านมีอาชีพ เป็นชาวนาและชาวสวน อำเภอพล จังหวัด ขอนแก่น ชีวิตในเยาว์วัย หลวงปู่บุญจันทร์จันทวโร ท่านเจริญเติบโตขึ้นมาท่ามกลางกลิ่นโคลนของท้องไร่ท้องนา ชีวิตของท่านต้องฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆนานา ต้องประสบกับความยากลำบาก ทางกายคือการงานที่ต้องช่วยบิดามารดาทำไร่ทำนา ด้วยความมานะบากบั่น สู้อดและสู้ทนต่อความทุกข์ยาก แม้ในบางวันก็ต้องถึงกับอดมื้อกินมื้อ เมื่อตะวันขึ้นท่านก็หมั่นพาควายไปท้องไร่ท้องนา เย็นถึงพากลับเข้าคอก พอท่านมีอายุ ครบเกณฑ์ บิดามารดาก็ได้นำไปฝากให้เรียนหนังสือ ณ โรงเรียนประชาบาล อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น ท่านได้มีมานะบากบั่น ไม่เกียจคร้านหมั่น ขยันเรียน จนสอบผ่านทุกชั้น ท่านสู้อดทนพยายามเรียนหนังสือจนจบประถมปีที่สี่ ที่โรงเรียนประชาบาล อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น ซึ่งนับว่าเป็น ชั้นสูงสุดของโรงเรียนบ้านนอกในสมัยก่อน นอกจากนั้นก็ได้กลับมาช่วยบิดามารดาทำไร่ทำนาตามกำลังต่อไป น้อมใจใคร่ออกบวช แม้พระอาจารย์บุญจันทร์ จันทวโร จะเป็นเพียงเด็กชนบทคนหนึ่ง แต่ด้วยความผูกพันกตัญญูกตเวทีที่มีต่อบิดามารดา ท่านจึงคิดตามประสาเด็กว่า ท่านทั้งสองต้องทนทุกข์ยากลำบากตรากตรำด้วยการทำไร่ทำสวน ต้องขดหลังแข็งก็เพื่อได้มาซึ่งเงินทองมาจุนเจือเลี้ยงดูเราแท้ๆ ฉะนั้นเมื่อเราโตขึ้นจะต้องชดใช้หนี้พระคุณให้ได้ ผู้ใหญ่คนเฒ่าคนแก่เคยพูดให้ได้ยินว่าลูกชายนี้มีเวรมีหนี้กับพ่อกับแม่มาก จะใช้ได้หมดสิ้นมีอยู่เพียงทางเดียวเท่านั้นคือการบวชเป็นพระเท่านั้น ในจิตใจเด็กชายบุญจันทร์เลยคิดไปว่าถ้าเราไม่บวชเมื่อเติบโตก็ต้องมีครอบครัวมีลูกมีเมียแทนที่จะอยู่สบายกลับต้องเป็นทุกข์เพราะจะต้องรับภาระของครอบครัวไหนจะต้องเลี้ยงดูลูกที่เกิดขึ้นมาไหนจะต้องเลี้ยงเมียให้อยู่เป็นสุขอะไรทำนองนี้ ความนึกคิดนี้เองทำให้เด็กชายบุญจันทร์หันมามีทัศนคติโน้มน้าวเข้าสู่การที่จะอยู่ใต้ร่มกาสาวพัสตร์ซึ่งเป็นทางอันร่มเย็นยิ่งกว่าทางอื่น กระแสโลกในความวุ่นวายของทางโลกนั้นข้าจะกล่าวกันแล้วที่มาก็คือมนุษย์ปุถุชนนั่นเอง กระแสโลกของปุถุชนคนธรรมดานี้เองทำความเวียนวนเปลี่ยนแปรไปมีทั้งทุกข์ทั้งสุขทั้งหัวเราะทั้งร้องไห้สุดแล้วแต่กระแสโลกจะพาไปถึงช่วงนี้พระอาจารย์บุญจันทร์ จันทวโรได้กล่าวไว้ว่าพอมีอายุประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ปีออกจากโรงเรียนกลับมาทำไร่ทำนาอย่างเดิมยังต้องจมอยู่กับปักโคลนตมที่หลีกหนีไม่พ้นข้าวกล้าในนาที่ได้ปลูกหว่านไว้ก็ออกผลให้เป็นที่น่าพอใจเมื่อคราวที่เก็บเกี่ยวเข้ายุ้งเข้าฉางมักเก็บไว้กินเองบ้างที่เหลือก็ขายให้แก่พ่อค้าบ้างที่มารับซื้อบ้างเป็นอย่างนี้ทุกปีจนกระทั่งเข้าวัยรุ่นพระอาจารย์บุญจันทร์ท่านก็ยังอุตส่าห์มีมานะบากบั่นอย่างไม่ย่อท้อเพียรทำงานเพื่อเป็นกำลังของครอบครัวนี่แหละคือกระแสของโลกซึ่งวันคืนหมุนเวียนเปลี่ยนไปเมื่อเกิดมาแล้ว ก็ย่อมเติบโตใหญ่ และแก่เข้าไปทุกขณะ อุปสมบท ปีนั้น พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ท่านก็ได้ไปเข้ารับการตรวจเลือกทหารตามหมายที่ได้รับ เมื่อท่านเข้ารับการคัดเลือก ก็ปรากฏว่าท่านจับได้ใบดำ จึงเดินทางนำข่าวดีกลับไปแจ้งให้คุณพ่อคุณแม่และญาติพี่น้องได้รู้ทุกคน เมื่อทราบก็ดีใจ ต่างคนก็ต่างแนะว่า ปีหน้านี้เจ้าก็จะมีอายุครบบวชแล้ว อย่างไรก็ตาม เจ้าก็มีความกตัญญูกตเวทิตากับพ่อแม่ พ่อแม่ก็ต้องการอยากเห็นชายผ้าเหลืองสักครั้งหนึ่ง พระอาจารย์บุญจันทร์ในขณะครั้งนั้น จิตใจก็ใฝ่ธรรมะอยากที่จะบวชเรียนอยู่แล้ว เมื่อพ่อแม่แนะญาติพี่น้องพูดแนะขึ้นเช่นนั้น ท่านจึงเต็มใจที่จะบวชในทันที โดยท่านได้เข้ารับการอุปสมบทณพัทธสีมาวัดศรีสะจันทร์ ตำบลในเขต อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น ในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ มีอายุเต็ม ยี่สิบเอ็ด ปีบริบูรณ์ โดยมีพระครูอนุโยคธรรมทาน เป็นพระอุปัชฌายะ และเป็นเจ้าอาวาส พระมหาประสงค์ เป็นพระกรรมวาจารย์ ได้รับฉายาในพุทธศาสนาว่าจันทวโร เมื่อบวชเป็นพระแล้ว พระภิกษุบุญจันทร์ก็ได้รับการอบรมจากพระอุปัชฌาย์ให้รู้ถึงข้อวัตรปฏิบัติต่างๆ เมื่อถึงการเข้าพรรษา ท่านก็กราบลาพระอุปัชฌาย์ไปจำพรรษาอยู่กับพระอาจารย์ทองสุข ซึ่งเป็นวัดป่าในเขตเมืองพลนั่นเอง ชื่อวัดว่ามัชฌิมาวาส เพราะจิตใจปรารถนามาแต่เดิมนั้นต้องการปฏิบัติธรรมกรรมฐานเป็นสำคัญ วัดจิตวัดใจ พระอาจารย์ทองสุข ท่านมักจะสอนบรรดาศิษย์อยู่เสมอว่า ข้อวัดปฏิบัติของพระเณรที่บวชใหม่มีความสำคัญมาก ต้องหมั่นสังเกตสังกาครูบาอาจารย์ไว้เป็นหลัก ผู้ที่เข้ามาบวชเป็นพระภิกษุหรือสามเณรได้ชื่อว่าเป็นบรรพชิต ต้องอยู่วัดหรือเสนาสนะป่าอันสงบสงัดปราศจากหมู่คนพลุ้งพล่าน เมื่อเรามาอยู่วัดแล้วก็ควรจะได้มาวัดจิตวัดใจกันดูบ้าง พระเณรเณรชีต้องวัดที่จิตใจให้รู้ว่าขณะนี้จิตมีศีลแล้วหรือยัง จิตมีสมาธิหรือยัง และทำอย่างไรถึงจะมีจิตใจอันฝึกยากนี้มีสมาธิ และเมื่อจิตมีสมาธิแล้วทำอย่างไร หรือมีหนทางใดที่จะนำจิตนี้เข้าสู่ปัญญา อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับนักปฏิบัติธรรมภาวนา เรียนรู้คู่ปฏิบัติ แม้การปฏิบัติกรรมฐานนั้นจำเป็นต้องเรียนรู้ปริยัติ เป็นทางดำเนินด้วย พระอาจารย์บุญจันทร์แม้จะเข้ามาปฏิบัติแล้ว แต่ก็ยังไม่ละทิ้งปริยัติการศึกษาเล่าเรียน ท่าน เล่าให้ผู้เขียนฟังว่า อาตมาทีแรกไม่เคยคิดที่จะศึกษาทางด้านพระปริยัติธรรมเลย แต่มาคิดหน้าคิดหลังแล้ว เห็นว่าการศึกษาธรรมะมีประโยชน์ เป็นแนวทางชี้แนะถึงหลักการปฏิบัติ สิ่งที่เราไม่รู้ก็จะได้รู้ขึ้น ด้วยเหตุนี้เองอาตมาจึงได้เข้าไปเรียนจนสอบได้นักธรรมชั้นตรีที่วัดป่ามัชฌิมาวาสนี้เอง ส่วนนักธรรมชั้นโทสอบได้ที่วัดทิพยรัตน์นิมิตร อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี และนักธรรมเอกสอบได้ที่วัด ป่า ดาราภิรมย์ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ แม้จะเป็นปริยัติ พระอาจารย์บุญจันทร์ก็ไม่ ละทิ้งแนวการปฏิบัติกรรมฐาน ทั้งยังถือการปฏิบัติธุดงควัตรเป็นชีวิตจิตใจ ธุดงควัตรนี้จะเป็นเครื่องขัดเกลากิเลส เพราะการปฏิบัตินี้ จะช่วยส่งเสริม ความมักน้อยและสันโดษ และฝึกให้ผู้ปฏิบัติมีชีวิตอยู่ง่ายกินง่าย นอกจากนี้ท่านถือแต่การประพฤติปฏิบัติภาวนาหาสถานที่อันสงบสงัดภายในวัดตามโคนไม้บ้าง เชิงตะกอนเผาศพบ้าง นั่งสมาธิภาวนา และเปลี่ยนกิริยาบถ เป็นการเดินจงกรมบ้าง ข้ามา แม้แม้นสงสัยข้ออรรถข้อธรรม ใดก็หมั่นไปกราบนมัสการพระอาจารย์ทองสุขเพื่อแก้ไข ข้อธรรมอันน่าสงสัยนั้นๆ เห็นเป็นโครงกระดูก พระอาจารย์บุญจันทร์จันทวโรแห่งวัดถ้ำผาผึ้งได้เมตตาเล่าเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดว่าในตอนแรกๆของอาตมาที่เริ่มนั่งสมาธิภาวนาท่านพระอาจารย์ทองสุขอบรมว่าให้คุณเร่งความเพียรให้มากไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน มีสติแนบแน่นกับอารมณ์กรรมฐานให้ภาวนาพุทโธแนบกับจิตใจ ให้จิตแนบกับสนิท กับพุทโธ พระอาจารย์คำดีวัดถ้ำผาปู่จังหวัดเลย ท่านเน้นศิษย์เสมอให้ภาวนาให้มากทำให้จริง พระธรรมคือของจริง ถ้าเราไม่ปฏิบัติฝึกหัดตัวเรา เราจะได้ของจริงคือพระธรรมมาได้อย่างไร ในตอนแรกๆนี้อาตมาเร่งทำความเพียรมากถึงขนาดไม่ยอมเอาหลังแตะพื้นสามวันเจ็ดวัน ลดอาหารลงมีสติครองตนอยู่เสมอ ในวันหนึ่งอาตมาเกิดอสุภนิมิต เห็นเป็นโครงกระดูกร่างหนึ่งลอยอยู่ข้างหน้า ขณะนั้นเดินจงกรมจึงหยุดพิจารณาเพ่งมอง ระยะที่โครงกระดูกลอยห่างจากอาตมาประมาณสองสามวา ในครั้งนั้นรู้สึกตัว แต่ก็ยังครองสติอยู่ เพ่งดูร่างกระดูกนั้น น้อมเข้ามาสู่ตัวพิจารณากายตัวเอง ว่าสิ่งที่หุ้มห่อกายของเรานี้นั้น นอกจากจะมีหนังมีเนื้อเส้นเอ็นแล้วยังมีร่างกระดูกก้อนใหญ่นี้ฝังอยู่ด้วย สักครู่หนึ่ง ร่างกระดูกนี้แปรสภาพเปลี่ยนสภาพแตกออกเป็นส่วนๆกองลงกับพื้น เพ่งตามลงไปอีก ผัดกองกระดูกก็สลายกลายเป็นดินทันที นับตั้งแต่นั้นอาตมาก็ได้เห็นอีก ไม่ว่าจะหลับตาหรือลืมตา จะมองเห็นแต่โครงกระดูกเกลื่อนกลาดเรี่ยรายไปหมด อาตมาได้พิจารณาเห็นแล้ว เห็นเล่าจนมีความรู้สึกว่าตัวอาตมานี้เป็นร่างกระดูก เป็นศพที่เคลื่อนที่ได้ จบตอนที่หนึ่ง